แต่งหน้า อันนี้ครับเป็นงานแรกครับที่ได้โชว์ผมที่ไปดัดมานะครับลุคแรกเราถ่ายกันด้วยลุคอะไร
อยู่บ้าน
ลุคอยู่ บ้านช่างแต่งหน้าเขาบอกว่าแต่งหน้า
Morning Kiss
Morning Kiss
พอตื่นมาให้จูบ
ทำไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่ตัวเอง ลุคที่2นะครับรอบนี้เราจะคุมโทนครับเราเน้นความเป็นญี่ปุ่นครับมีแค่ขาวดำสีเบจแค่นี้ครับจบ ไปเรียกว่า เพิ่มความเป็นญี่ปุ่นนะเป็นเทคนิคอะไรครับคุณแต่ต้อง
เทคนิคการจิ้มไฝชั้นครู
เรามีวิธีการเลือกนะฮะว่าแบบจะจิ้มตรงไหนของหน้า
ไม่มี
เพราะว่ามันต้องเป็นธรรมชาติใช่ไหม
เพราะต้องเป็นธรรมชาติโอ้ยน่ารักมากหนู
อ๋อเขาไม่ได้ทำ เราขายไม่เสถียร
ลุคนี้เน้นความเท่ และแสงที่เหมือนถ่ายในสตูดิโอ
ขอเซ็กซี่หน่อยครับ เห็นปาก
เขายังแจ้ง
พอแล้วพอแล้วพี่พอละหนึ่งสองสาม ไม่เปียกไม่เปียกไม่เปียกเฮ้ยแบบเมื่อกี้ดีเลย
ระแวงระแวง ระแวง
อารมณ์ประมาณเนี้ยต้องเหมือนเล่นกับหน้าตัวเองนิดนึง